สวัสดีค่ะ วันนี้หมออ้อยมาทำคลิป 12 ราศีประจำเดือนกรกฎาคม 2563 สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน ชาวลัคนาราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนถึงวันที่ 15 ธันวาคม พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้หมออ้อยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวังขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านมีโอกาสที่จะเดินทางไกลเพื่อปฏิบัติหน้าที่การงาน มีโอกาสที่จะนำงานเก่าๆ งานค้างๆที่ท่านทำอยู่ โปรเจกต์เก่าๆ นำมาจัดเปลี่ยนใหม่ ท่านที่ทำงานการช่วยเหลือชีวิตศาสตร์ลี้ลับ หรือโหราศาสตร์นักพยากรณ์ เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ท่านสามารถที่จะขยับขยายงานการของท่าน เพื่อให้เป็นที่รักของคนทั้งหลาย ได้รับค่าตอบแทน จากการปฏิบัติหน้าที่การงานของท่านเป็นอย่างดี ราชาโชคอยู่ในดวงชะตาของท่าน โชคของราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง ยินดีด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกเกี่ยวกับเรื่องการงาน การงานของท่านดีมากค่ะ พยายามปัดฝุ่นนะคะ การงานที่ท่านทำอยู่ ท่านสามารถที่จะบรรลุผลสำเร็จได้ค่ะ งานเก่าๆที่เอามาปัดฝุ่นใหม่หรือว่าทำให้มันดีขึ้นขยับขยายปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ การเงิน ชาวลัคนาราศีพิจิก การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ต้องหารครึ่งนะคะ เวลามีเงินเข้ามา ท่านจะต้องมีค่าใช้จ่าย เบี้ยบ้ายรายทางเงินมีโอกาสที่ท่านจะต่อยอดธุรกิจนะคะ หมดไปกับลูกหลานบริวารของท่าน ท่านมีค่าใช้จ่ายที่รออยู่ยังไม่ทันได้เงินเลยค่ะ แต่ค่าใช้จ่ายรออยู่แล้วต้องบริหารจัดการให้ดี เกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยและยวดยานพาหนะ การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกจะเข้ามาตลอด เข้ามาเสร็จก็ไม่เหลือเลยนะคะ ต้องบริหารจัดการให้ดีเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ บางครั้งถึงขนาดหมดกองคลังเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิก การเงินของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเข้ามาเรื่อยๆแต่ต้องอุดรูรั่วให้ได้นะคะเพราะท่านได้การเงินอยู่ในการงานอยู่ในตำแหน่งราชาโชคงานดีเงินก็ดีนะคะความรักชาวลัคนาราศีพิจิกสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะพบเจอคนมีฐานะแบบไม่คาดคิดไม่ทันตั้งตัวเป็นคนบุคลิกดีมีฐานะดีมีหน้าตาในวงสังคมเข้ามาใกล้ชิดท่านชอบพอท่านอยู่ที่ท่านว่าจะตอบรับหรือเปล่าดูกันให้ดีๆบางครั้งชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นบางคนนะคะเข็ดขยาดกับความรักไม่อยากที่จะมีความรักอีกแล้วล็อกกุญแจไขเลยนะคะคือไม่อยากที่จะมีความรักอีกแล้วดวงชะตาราศีของชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นบางคนนะคะหรือทุกคนนะคะแมลงป่องร้องไม่ออกเลยนะคะเบื่อมากๆเลยนะคะเกี่ยวกับความรักต้องลองนะคะไม่งั้นจะไม่รู้นะคะมันไม่เหมือนกันไม่เหมือนทุกคนเสมอไปนะคะจังหวะจากโคนดวงดาวเปลี่ยนจากราศีอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่านนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 นี้สำหรับคนมีคู่ระวังเรื่องปากเสียงนะคะมีโอกาสที่จะเดินทางไกลไปกับคู่ครองหุ้นส่วนของท่านนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกคู่ครองของท่าน อาจจะนำพาซึ่งโชคลาภมาให้ท่านโชคลาภท่านมีโอกาสที่จะได้ของเก่าของโบราณหรือได้ไปสถานที่โบราณสถานที่ท่านไม่เคยไปมาก่อนหรือลองไปมาแล้วท่านขอโชคลาภดูนะคะท่านอาจจะมีโชคตรงนั้นนะคะข้อควรระวังสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะท่านร้อนใจเกี่ยวกับการงานจะมีปากเสียงเกี่ยวกับหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ในวงการงานของท่านมีปากมีเสียงกับคู่ครองหรือหุ้นส่วนต้องใจเย็นๆนะคะชาวพิจิกทั้งหลายสำหรับเดือนนี้หมออ้อยขอแนะนำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน แก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยปลาหน้าเขียงเท่าอายุของท่านไถ่ชีวิตโคกระบือแม่หมออ้อยขอฝากคลิป 12 ราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้หมออ้อยได้ยอดวิวเยอะๆนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์หมออ้อยไลฟ์สด ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์1สัปดาห์พบกัน2วันคือวันเสาร์วันอาทิตย์วันละ1ชั่วโมงนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับหมออ้อยด้วยนะคะ ติดตามหมออ้อยด้วยนะคะในการไลฟ์สดขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านพลิกดวงชะตาจากร้ายกลายดีให้รวยรวยปังปังเงินล้านเงินแสนเข้ามานะคะขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ